ขอพ่อ ใคร ชื่อ สุแทน
สุสุแพ
สุ เทพ
สุเทพ
เจริญ ชัย
กิจ
เจริญชัยกิจ
เชิญค่ะพ่อของใครเชิญมาเลย
มา มาก่อนครับ
มาค่ะน้ำชา
ตั้ง
คุกเข่าได้นะคะคุกเข่าเลย
ป้าย ให้
พ่อ ไหม
ตั้งค่ะพระอาจารย์ทำทำบุญไว้แล้วค่ะ
อยู่
อยู่โรงหมอ
แล้วค่ะเฮีย
กรุงเทพ
เทพ
ไป
ไป
เอา อี ออกมา ไหม
รู้สึกว่า เอาออกมาครับแล้วเผาเผาไปหมดแล้วครับกระดูก
ได้เรียกออกมาไหมครับ
ต้องถามพี่ชาย
อี หลง อยู่ โรงหมอ ชื่อ สุเทพ
รอพอ กรุงเทพ
ใช่ครับใช่ครับโรงพยาบาลกรุงเทพใช่ครับ อ๋อตอนนี้ยังอยู่
ไต
ไตวายหรือ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแถวนี้ก่อน
วัด เทพ สิ สิริสิริน
เทพศิริน
ธรรม คง เด็ก แล้ว
ทำไม่
ทำไม ไม่
ฝ่าหอย
พี่น้อง ประชุมกันอะไรก็ตกลงกันไม่ได้
เลย เผา ทิ้ง เลย หรือ ห่อ อี มา ร้องไห้ นั่ง อยู่
เว
เวทนา ยิ่ง นัก อี ว่า ลูก อี ไม่ รัก ไม่
สา
สามัคคีกัน
อ่า
สงสาร ยิ่ง ข้อ สำคัญ
สำคัญ
ขอ
ขมา
ซะ
ก็พรุ่งนี้มาเส้นไหว้ดวงวิญญาณแล้วก็มาขอขมาท่าน
ครับ
อี ช่อ อะไร เอา มา ให้ อี นั่ง หมู่
นั่ง
นั่งอยู่
นั่งอยู่
อยู่
อยู่นู่น อยู่ตรงนู้น
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ค่ะ
คุณพ่อชอบอะไรก็ซื้อมา
อาหารที่ท่านชอบทาน
แล้วเขาบอกว่าวันนี้มาให้ท่านกิน ขอพรท่าน
ตอน ป่วย
ก็
แย่ แล้ว ตายไป แย่
อีก
ทำ ซะ ทุก อย่าง จะดี
ลายสัก
ไม่มีอะไร ดอก
มีมีอากง
ถ้า ไม่ ว่า ก็
คือ
คือจบ
จบ
ได้ค่ะ
เตรียมได้เลยครับเตรียมตอนนี้ได้เลยครับ
สาธุสาธุ
พี่ฝากให้พี่ที่ขอนแก่น
พี่เขาจะรีบกลับ
หนึ่ง
ยังยัง พี่จะถามว่าอะไรคะ
ไม่จะมาไอ้นั่น